สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ BLJourney นะครับวันนี้อาจจะ ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาวันนี้ ป้าแบงค์จะขอมาทำคลิป เองนะฮะเพราะว่าวันนี้มาคนเดียวก็คือ ด้วยความสงสัยว่า ช่วงนี้วัคซีนเนี่ยมันมาแล้วเข็ม3เนี่ยต้องบูสต์ไหมจะยังไง สำหรับคนที่ฉีดซิโนฟาร์มซิโนแวคอะไรไปก็จะมี boost เข็ม3กันได้ตามรอบไปแล้วแต่สำหรับผมเนี่ย ฉีดแอสตราไป2เข็มเมื่อเดือนกันยา ต้นเดือนกันยานะฮะจนถึงวันนี้ ธันวาแล้วก็คือครบ3เดือน ช่วงแรกบอกว่าให้ฉีดได้ boost เข็ม3ได้3เดือนต่อมาเป็น 3-6 เดือนนะฮะ ตอนนี้เป็นหลัง6เดือนไปแล้ว ดังนั้นทางที่เราจะรู้ว่าควรจะ boost หรือไม่ควรจะ boost ที่ผมเข้าใจเองก็คือ มาตรวจวัดภูมิกันเลยดีกว่าว่าเราเหลือภูมิคุ้มกันโควิด -19 เนี่ยอยู่เท่าไหร่แล้วจะได้ตัดสินใจต่อไปถูกว่าควรจะทำยังไงกันต่อไปนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ด้านหน้าของแลบแล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม นี่นะครับเราก็มาจอดรถกันเรียบร้อยนะครับเป็นลานจอดรถสำหรับ ลูกค้าของบริษัท atgenes เท่านั้นนะครับผมเนี่ยฮะตัวอาคารก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ เราทำการนัดหมายล่วงหน้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดินไปดูกันว่าจะเป็นยังไงขั้นตอนต่างๆเป็นยังไงนะครับ พอมาถึงนะฮะเขาก็จะให้เราตรวจ ATK ก่อนนะครับก่อนเข้าบริษัทนะฮะนี่
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ผมก็ตอนนี้คือเหมือนส่วนตัวเนี่ยด้วยความสงสัย
ครับ
มากๆเพราะว่าเป็นกลุ่มที่เป็นฉีดแอสตรา2เข็ม
ครับ
แล้วถึงคิว boost moderna แล้วเราจองมาแล้วแบบครึ่งปีแล้วอะไรเงี้ยแล้วถึงคิวภายในเดือนเนี้ย
อืม ครับผม ครับ
ธันวาเนี่ยก็เลยสงสัยว่าเราควรจะ boost หรือยัง
ครับ
หรือจะต้องรอไปอีก6เดือนเหมือนที่ทางข่าวแจ้งมาเพราะว่าตอนแรกเนี่ยบอกว่า3เดือนฉีดได้
อืม ครับ ครับใช่ครับ
ข่าวที่2 ออกมาบอกเป็น 3-6
ครับ
ข่าวที่3บอกว่า6เดือน
ครับ
เราก็เลยเอ๊ะมันสรุปว่ามันจะต้องเป็นยังไงก็เลย
อืม ครับ
มา ตรวจภูมิให้รู้ไปเลย
ครับ
ดีกว่าอีกอย่างหนึ่งคือตอนผมไปฉีดไฟเซอร์แอสตรา2เข็มเนี่ย ไม่มีอาการใดๆเลย
อืมอ๋อ
ก็เลย ร่างกายเรายังไงใช่ใช่
ก็เลยกังวลนิดนึงว่าร่างกายจะสร้างภูมิไหมนะครับครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ครับ ผมนายแพทย์วิประกสิทธิ์นะครับ ผมก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน กุมารเวชศาสตร์เนาะแล้วก็ทางด้านโลหิตวิทยานะครับ
ครับ
วันนี้ก็จะขออนุญาตให้ข้อมูลแล้วก็
ครับ
คำแนะนำนะครับ ในกรณีแบบนี้เนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าประชาชนทั่วไปจะมีความสับสนเยอะเพราะว่าข่าวมันก็จะออกมาเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่
เวลาที่ข่าวออกมาเนี่ยมันจะมีปัจจัยบางอย่าง ซึ่งบางครั้งเนี่ยคนที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมันเราอาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดนะครับ เพราะว่าภูมิต้านทานของมนุษย์แต่ละคนเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน มันมีปัจจัยทั้งเพศ อายุ โรคประจำตัวนะครับ รวมไปทั้งถึงเรื่องของประวัติในเรื่องของการติดเชื้อหรืออะไรมาก่อน
ครับ
ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะมีผลต่อระดับภูมิต้านทานของคนแต่ละคนภายหลังจากการรับวัคซีนนะครับ ทีนี้เวลาที่เราพูดถึงการศึกษาหรือข้อแนะนำที่เป็นข้อแนะนำหลักๆของบริษัทวัคซีนหรือของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาจะมองคนเป็นลักษณะเหมือนเป็นกลุ่มเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับ คือเขามองในภาพรวมทั้งหมดนะครับ แต่ตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าในการดูแลผู้ป่วยหรือการดูแลหรือให้คำแนะนำคนไข้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีการออกแบบหรือ tailor นะครับ ข้อแนะนำนะครับ หรือ กระบวนการในการดูแลที่มันแตกต่างกันไปในแต่ละคน ซึ่งเราปัจจุบันเขาใช้คำว่าเป็น precision medicine นะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ คุณแบงค์ถามมาเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ผมว่าหนึ่งในคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือการดูซิว่าร่างกายของคุณแบงค์เนี่ยตอบสนองกับวัคซีนที่ได้รับอย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยการตอบสนองที่ ไม่ดีภายในเวลาแค่ 3 เดือนเนี่ยภูมิต้านทานก็อาจจะหายหมดแล้ว แต่บางคนถ้าตอบสนองดีแล้วภูมิต้านทานมันอยู่เป็นระยะเวลายาวนะครับ อาจจะอยู่ได้ถึง 6 เดือนก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาพูดว่า 3-6 เดือนเนี่ยมันหมายถึงทั้งคนที่ตอบสนองไม่ดี และก็คนที่ตอบสนองดี แต่ถ้าเป็นตัวเราเองเราไม่มีทางบอกได้อะครับว่าเราตอบสนองดีหรือไม่ดี
ใช่
เราก็จะจำเป็นที่จะต้องมีการประเมินตัวเองครับ
ครับ
แล้วการวัดระดับภูมิต้านทานก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่เราใช้ในการประเมินการตอบสนองครับ นี้อย่างกรณีนี้เนี่ยผมก็เลยแนะนำว่าถ้าแบงค์อยากจะมั่นใจเรื่องของการกระตุ้น เข็มต่อไป ผมก็แนะนำว่าการตรวจภูมิก็สามารถจะช่วยเป็นไกด์นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่ผมใช้อยู่
ครับ
ที่เรียกว่าทำ precision medicine ก็คือการแพทย์เฉพาะบุคคลนะครับสำหรับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าถ้าสมมุติว่าภูมิต้านทานเรายังไม่ตก
ครับ
แล้วเรารีบไปกระตุ้นเร็วนะครับ วัคซีนก็อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าภูมิต้านทานมันเริ่มตกโอเคเรากระตุ้นนะครับ แต่ถ้าบางครั้งถ้าเกิดเราตกเร็ว ช่วงเวลาตั้งแต่ที่เราเริ่มตกเราไม่รู้เลยถ้าเราไม่วัด มันก็จะมี period ที่เป็นแกป ซึ่งทำให้เรามีโอกาสติดเชื้อได้ถ้าภูมิเราลดลงไปเยอะ นะครับ
เพราะว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างห่วงเพราะว่าเราก็ต้องเริ่มออกจากบ้านมากขึ้น
ใช่ครับ ครับผม
เราก็แบบเราก็ไม่รู้ว่าไป ยังไงอะไรยังไงเพราะว่าแล้วอีกอย่างก็คือทุกคนก็เขาไม่ใช่ทุกคนหลายๆคนเข้าใจว่าฉีดวัคซีนแล้วคือการติด
ครับ ครับ
ซึ่งมันผมก็เข้าใจว่ามันไม่ใช่มันแค่กันหนักเฉยๆมันก็เลยแบบ
ใช่ครับ ก็ถูกต้องครับการฉีดวัคซีนเนี่ย ถามว่ามันกันการติดเชื้อได้ไหมมันกันได้นะครับแต่มันอาจจะไม่ 100% นะครับอันนี้ก็ต้องเรียนตรงๆว่า มันป้องกันได้ถ้าระดับภูมิต้านทานเราสูงมากพอนะครับทั้งภูมิต้านทานที่เป็นเราเรียกว่า humoral แล้วก็ cellular นะครับก็คือทั้งสองระบบเนี่ยมันสูงพอเราก็สามารถจะป้องกันการติดเชื้อได้ แต่ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกวัคซีนเนี่ยก็ไม่สามารถจะรับประกันได้ 100% นะครับว่าเราจะไม่ติดเชื้อนะครับจริงๆแล้วมันเป็นข้อจำกัดของวัคซีนเกือบทุกๆตัวที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับตัวอย่างเช่นอย่างวัคซีนพวก อีสุกอีใสเนี่ย
อ่า
ก็จะเป็นวัคซีนที่ก็มีการใช้มาประมาณเกือบๆ20 ปีแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้รับประกัน 100% ว่าเราจะไม่เป็นสุกใสนะครับก็จะมีคนไข้ส่วนหนึ่งที่มีเขาเรียกว่า breakthrough infection ขึ้นมา ก็อาจจะมีจุดขึ้นแค่1หรือ2จุดของการเป็นตุ่มสุกใส
อ่า
ซึ่งก็น้อยกว่าถ้าเราเป็นโดยวิธีธรรมชาตินั่นนี้ก็จะคล้ายๆกับวัคซีนโควิดนะครับว่าเรายังมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้อยู่นะแต่อย่างน้อยเนี่ยเราคงจะไม่ได้เป็นชนิดที่รุนแรง นะครับ ความรุนแรงของการติดเชื้อของโควิดก็คือ กรณีที่มันลงปอด นะครับแล้วเราต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้กันนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนื่องจากร่างกายเนี่ยตอบสนองต่อไวรัสมากผิดปกติที่เรียกว่าเกิด cytokine storm นะครับก็คือมี ความดันตกนะครับมี ปัญหาต่อด้านของสมองหลอดเลือดนะครับหัวใจนะครับ ซึ่งในเด็กก็มีได้นะครับในเด็กเราจะเรียกว่า MIS-C นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในภาวะแทรกซ้อนที่คนอาจจะ ไม่ค่อยรู้กันแล้วก็ไม่ตระหนักนะครับว่ามันอันตรายนะครับในเด็กก็น่าจะมีโอกาสเกิดความรุนแรงนี้ได้ประมาณ 5-10% ครับ
ก็คือในเด็กก็คือตอนนี้ก็คือต้องระวัง
ต้องระวังครับใช่ครับ
พอสมควรใช่ไหมก็
จริงอยู่ว่าการติดเชื้อโควิดในเด็กเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอาการน้อยนะครับแต่ก็มีเด็กจำนวนหนึ่งนะครับในประเทศไทยตอนนี้ก็เท่าที่ผมทราบก็คือมีรายงานน่าจะใกล้ๆ100 กว่าคนแล้วที่มีอาการรุนแรง แล้วก็เด็กที่เสียชีวิตในประเทศไทยจากโควิดเนี่ยก็ประมาณ50คน นะครับเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าโควิดไม่ เป็นอันตรายต่อเด็กเลยก็คงไม่ใช่ครับ
ก็ไม่ใช่ เออ ก็คือถ้ามีวัคซีนอะไรได้สำหรับเด็กได้ยิ่งเร็วก็ยิ่งจะดี
ใช่ครับ ใช่ครับครับ ความรุนแรงของโควิดในเด็กเนี่ยมันจะคล้ายๆกับโรคโรคหนึ่ง ซึ่ง ผมเชื่อว่า คุณแบงค์เป็นคุณพ่อด้วยเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินป่ะเรื่องว่าโรคคาวาซากิ
อ่าครับ อ๋อเคยครับเพราะว่าลูกเพื่อนเป็น
นะครับ อ่ะ
โรคนี้เลย
จะเหมือนกันเลย
อืม
คือเด็กที่เป็นมิสซีเนี่ยจะมีอาการคล้ายๆคาวาซากิ
ครับ อื
นะครับ ก็คือมีการอักเสบเกิดขึ้นในร่างกายอย่างรุนแรง
โอ้
การอักเสบนี้เนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อระบบหัวใจ ระบบหลอดเลือดนะครับ บางทีก็มีผื่นที่ผิวหนังด้วยนะครับ แล้วก็การรักษาตอนนี้เราก็รักษาคล้ายๆคาวาซากิ ก็คือต้องใช้ยาที่เรียกว่า IVIG
อ่า
นะครับ อันนั้นก็จะเป็นแสนบาทสำหรับ
ยาที่ผม คุ้นเลยเพราะว่า
ค่าใช้จ่าย
ลูกสาวผมคนโต
ครับ ครับ
เป็น ITP ตอนประมาณแบบไม่ถึงขวบประมาณ7-8
ครับ
เดือนนะแล้วก็โดน IVIG ไปแล้ว
อ๋อครับ ครับผมครับ
ตอนนั้นก็คือเกล็ดเลือดตกแบบเหลือแค่ 20,000อะไรเงี้ย
ฮะ ครับ ครับผมฮะ
ก็คือแบบช่วงนั้นจะหาข้อมูลพวกนี้เยอะมาก
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็ตัว MIS-C ในโควิดในเด็กก็จะคล้ายๆคาวาซากิ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นความรุนแรงก็คือประมาณนั้นเลย ครับ
อาจจะรบกวนถามคุณหมอนิดนึงว่าการตรวจภูมิในเด็กเนี่ยมันจำเป็นไหมครับผม
มันขึ้นอยู่กับว่าเด็กได้รับวัคซีนหรือไม่ได้รับวัคซีนนะครับ
อืม
คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยการตรวจภูมิในเด็กเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสงสัย นะครับ เรื่องของการติดเชื้อเนี่ยนะครับ การตรวจภูมิเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่เราจะช่วย ในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยได้นะครับ
อืม
ตัวอย่างเช่นอย่างผมเพิ่งมีเคสที่มี เพื่อนแพทย์ปรึกษามาเนี่ยนะครับ ก็คือคนไข้มีอาการช็อกเลยนะครับ ซึ่ง ตอนที่คนไข้เดินเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็มีผื่นขึ้น มีอาการช็อกนะครับ มีไข้ขึ้นสูงนะครับ ทีนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกลไกของการเกิด โรคแทรกซ้อนของการติดเชื้อโควิดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นณวันแรกๆที่เรายังมีปริมาณเชื้อที่เยอะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมาเกิดในช่วงระยะเวลาหลัง ในสัปดาห์ที่2ได้ ซึ่งตอนนั้นปริมาณเชื้ออาจจะน้อยละ โดยการตรวจหาเชื้อโควิด โดยวิธี RT-PCR ก็อาจจะไม่เจอเชื้อนะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงการตรวจโดยวิธี ATK
อ่า
เพราะการตรวจ ATK นั้นต้องมีเชื้อเยอะจริงๆ
อ๋อ
ถึงจะตรวจเจอ ถ้าเชื้อมันน้อยๆ ก็จะตรวจไม่เจอ อันนั้นในกรณีแบบนี้เนี่ยการตรวจวัดระดับภูมิต้านทานเนี่ยก็จะเป็นเครื่องที่จะช่วยบอกเราได้ครับว่าเด็กคนนั้นเนี่ยมีการติดเชื้อหรือไม่นะครับ เป็นการดูว่าปฏิกิริยาร่างกายต่อการติดเชื้อเนี่ยมันเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ อันนี้คือใช้ในกรณีของการดูแลทางคลินิก ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการจะประเมินลูกของเรานะครับ ก่อนที่จะเข้าโรงเรียนหรือจะกลับไปเรียนหนังสือเนี่ยนะครับ ก็หนึ่งก็ต้องมาดูว่าเขามีการฉีดวัคซีนไหมนะครับ ถ้าเขามีการฉีดวัคซีนแล้ว เช่นอายุเกิน 12 ในปัจจุบันนะครับ ตามข้อแนะนำของกระทรวงบอกว่าอายุเกิน 12 ถึงจะได้ฉีด เราก็อาจจะเอามาประเมินในการวัดระดับภูมิดูซิว่าตอนนี้เขามีภูมิจริงไหม แล้วภูมิสูงเพียงพอหรือเปล่าที่จะ กำจัดไวรัสได้นะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าลูกเราไม่เคยฉีดวัคซีนเลย เรากำลังจะส่งเขากลับไปโรงเรียน นะครับ การตรวจภูมิก็อาจจะช่วยเราได้อีกส่วนหนึ่งว่า ในช่วงระยะเวลาเกือบ2ปีที่ผ่านมาที่เริ่มมีการระบาดของโควิดเนี่ย ลูกเราเนี่ยได้ติดเชื้อไปแล้วหรือยัง
อ๋
เขาอาจจะติดเชื้อโดยธรรมชาตินะครับโดยที่อาจจะไม่ได้มีอาการอะไร
อืม
นะครับ แล้วร่างกายมีการสร้างภูมิต้านทานแล้วนะครับ
อ๋อ
แต่อย่างไรก็ตามจากข้อมูลล่าสุดนะครับ ที่เมื่อวานเพิ่งมีข้อมูลตีพิมพ์ออกมาเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ย โอกาสติดเชื้อในทางธรรมชาติของคนไทยเนี่ย มันประมาณแค่ 1% เท่านั้นเอง ซึ่งมันไม่เยอะเลย
อืม
ประเภทความหมายก็คือว่าเราเอาคนที่ไม่เคยมีประวัติ ว่าติดโควิดนะฮะ แล้วก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน แล้วก็เอามาวัดดูที่ว่ามีภูมิยัง
อืม
มันประมาณแค่ 1% เพราะฉะนั้นโอกาสแบบนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อยมากครับ
อื มโอเคครับ
เพราะฉะนั้นสำหรับสรุปสำหรับเด็กนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราตอนนี้เรากำลังมี เรื่องการเปิดเรียน และลูกเราก็บางคนก็เริ่มได้รับวัคซีนแล้วนะครับ
อ่า
การตรวจภูมิก็อาจจะเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ช่วยเรามีความมั่นใจมากขึ้น
ครับ
นะครับ ก่อนที่เราจะส่งลูกไปโรงเรียน
อืม
ว่าโอเค ลูกเรามีภูมิแล้วนะ
ครับ ขอบคุณ
ครับผม
แล้วมีกลุ่มหนึ่งตอนนี้จะเป็นเพราะกลุ่มเด็กแล้วเป็นกลุ่มผู้สูงอายุเพราะว่าที่บ้านผมก็จะมีเด็กเลยแล้วก็เป็นแบบรุ่นใหญ่ไปเลยอายุแบบจะ 90แล้ว
ครับ ครับผม โอ้ ครับ
ซึ่งฉีดแอสตราไป2เข็มแล้ว
ครับ
ตอนนี้เขาก็เลยว่า เข็ม3เขาเนี่ยควรจะยังไงควรจะ
อืม
บูสต์หรือว่าควรจะ
ครับ
เก็บตัวแทนหรืออะไรเงี้ย
ในผู้สูงอายุเนี่ยนะครับ ผมขอแนะนำอย่างนี้ เพราะว่าเรารู้ว่า อายุที่มากขึ้นเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ภูมิต้านทานเราลดลง
ครับ
เพราะฉะนั้นจากข้อมูลจากการศึกษาทั่วโลกเนี่ยเห็นได้ข้อมูลชัดเจนแล้วก็ตรงกันว่า ผู้สูงอายุเนี่ยภูมิต้านทานจะตกเร็ว นะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย3 เดือนก็ตกหมดแล้วนะครับ
อืม
ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ การดูแลแล้วก็ วัดปฏิบัติในบ้านด้วย คือถ้าเกิดว่าในบ้านเนี่ยยังมีคนที่ออกไปข้างนอกนะครับ ยังมีคนที่ออกไปซื้อของไปทำงานไปประกอบธุรกิจ มีเด็กที่ไปโรงเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยก็คือมีโอกาสสูงมากที่จะนำโรคเข้ามาโดยที่ถ้าเกิด ผู้ใหญ่ได้รับวัคซีนอาจจะไม่มีอาการ
อ่า
นะครับ แล้วก็นำเชื้อมาติดผู้สูงอายุในบ้าน ในกรณีแบบนี้ผมแนะนำว่าให้ รีบฉีดวัคซีนกระตุ้นนะครับ 3 เดือนก็ถ้าตอนนี้เรามีวัคซีนใหม่มาปุ๊บเราก็เอามากระตุ้นก็น่าจะดีกว่า
อ่า
ยิ่งตอนนี้เรามีสายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับ
อ่า อ่า
ก็ยิ่งแล้วจากข้อมูลปัจจุบันสายพันธุ์นี้มันติดง่ายกว่า delta อีก
ใช่เห็นแล้วกลัวแบบ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็สมควรที่จะได้รับการกระตุ้นแหละครับ
อืมแล้วก็มีอีก พ่อแฟนได้เข็มแรกแอสตราเข็มสองไฟเซอร์
ครับ ครับ ครับผม
เขาก็เลยถามว่าแล้วเข็มสามเขาเนี่ย จะยังไงดีจะรอไปก่อน6
<laughs> ครับ
เดือนแล้วก็เป็น moderna หรือว่าจะยังไง
คือโดยปกติตอนนี้ถ้าเราฉีดเข็มที่เป็นเข็มไขว้เนี่ย
ครับ
ภูมิต้านทานจะค่อนข้างขึ้นดี
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ได้ viral vector vaccine แล้วก็ต่อด้วย mRNA vaccine นะครับ
ครับ
มันกรณีแบบนี้เนี่ยข้อแนะนำของผมคืออาจจะต้องวัดภูมิก่อน
อืม
เพราะว่าตอนคือถ้ายังไม่มีตัวสายพันธุ์โอมิครอนเข้ามาผมอาจจะบอกว่าโอเครอ 6 เดือนได้
อ่า
แต่ตอนนี้เวลานี้มันสถานการณ์มันเปลี่ยนตลอด การวัดระดับภูมิก็อาจจะช่วยในการที่จะตอบคำถามนี้ได้ดีขึ้นว่า เอ๊ะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องกระตุ้นหรือยังครับ
อืม โอเคได้ครับก็คือค่อนข้างกระจ่างในเรื่องตรงนี้ว่าก็คือควรจะตรวจเพราะว่าส่วนผมก็คือเนี่ยก็คือ
ครับ
มองแล้วว่ามันควรจะต้องถึงเวลาต้องมาตรวจเพื่อจะได้เห็นเองว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันแบบที่คุณหมอบอกใช่ครับ
ใช่ คนแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ใช่ครับ อันนี้คือเรื่องสำคัญว่าใน สมัยก่อนเนี่ย เวลาที่เราดูแลรักษาผู้ป่วยเนี่ย เราจะมองคนแต่ละคนเนี่ยเป็นก้อนเดียวกันทั้งหมด
อ่า
เช่น
ครับ
ผู้หญิงเป็นผู้ชาย คนไข้เป็นแบบนั้นนะครับ แต่จากข้อมูลที่เรา สั่งสมมามากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงเวลา 20 ปีมานี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลเกี่ยวกับ เรื่องของพันธุกรรม แล้วก็จีโนมเนี่ย ก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากว่าคนแต่ละคนไม่เหมือนกันแน่ๆ เพราะฉะนั้นเราคงจะต้องวางแผนการดูแลตัวเอง เฉพาะตัวเราเอง
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการตรวจอันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่จะทำให้เราวางแผนชีวิตเราได้ดีขึ้นครับ
อ่าโอเคแล้วก็คือมาในแง่การตรวจเนี่ยพอดีผมอ่านมานิดนึงมันมีวิธีตรวจสองแบบ
ครับผม ครับ
อ่าซึ่งส่วนใหญ่หลายๆคนเพื่อนผมที่ตรวจก็จะตรวจแค่แบบแรกที่ดูว่า
อ๋อครับ
มีภูมิเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ดูตัวที่บอกว่ายับยั้งอะไรเงี้ยซึ่งคุณหมอมีอธิบายตรงนี้ไหม
ครับผม ครับผม ผมอธิบายอย่างนี้ครับเวลาที่เราวัดระดับภูมิต้านทานเนี่ย ระบบภูมิต้านทานในร่างกายเรามีสองตระกูล ตระกูลที่1เนี่ยคือตระกูลที่เรียกว่าเป็น humoral ก็คือเป็นการตรวจวัดระดับแอนติบอดี
ครับ
นะครับ แอนติบอดีเนี่ยมันจะทำหน้าตัวแอนติบอดีเนี่ยมันจะล่องลอยอยู่ในกระแสเลือดเรา เวลามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามา มีไวรัส มีแบคทีเรียเข้ามา แอนติบอดีเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเสมือนหน้าด่าน ในการที่เข้าไปดักจับ แล้วก็ทำลายนะครับสิ่งแปลกปลอมนั้นก่อนนะครับ ทีนี้อีกตระกูลหนึ่งก็คือเป็นเราเรียกว่าเป็น cellular อันนี้เป็นเหมือนกำลังหนุน หรือกองเสริมกองทัพเสริมนะครับที่อยู่ภายในระบบภูมิต้านทาน
อ่าฮะ
เช่นอาจจะอยู่ในต่อมน้ำเหลืองอยู่ในม้ามของเรา กองเสริมเนี่ยกำลังหนุนเนี่ยนะครับมันก็อาจจะออกมานะครับเพื่อจะเอามาต่อต้านได้ ซึ่งบางครั้งเนี่ยการประเมินกำลังเสริมเนี่ยมันประเมินยาก เพราะพวกนี้มันอยู่ในที่ตั้ง นะครับ เราไม่สามารถที่จะถ้าเราจะตรวจวัดจริงๆทำได้ครับ มันมีวิธีการทางการตรวจ แต่ว่าส่วนใหญ่การตรวจแบบการวัดกำลังเสริมมันไม่ค่อยแพร่หลายแล้วมันตรวจยากแล้วค่าใช้จ่ายมันสูงมากนะครับ
อืม
นั้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็เลยวัดแต่กองหน้ากันเป็นหลัก ก็คือวัดระดับแอนติบอดีกันเป็นหลักนะครับ
อืม
ทีนี้ในกองหน้าเนี่ยเวลาที่เราวัดเนี่ยในร่างกายเราเนี่ยมันมีแอนติบอดี เช่นแอนติบอดีที่ต่อต้านของการติดเชื้อโควิด นะครับแอนติบอดีเนี่ยอาจจะได้มาจากการติดเชื้อโดยวิธีธรรมชาติ หรืออาจจะเกิดจากการฉีดวัคซีนก็ได้ ทีนี้ ในกองกำลังที่เป็นกองหน้าเนี่ย มัน มีการประเมิน อีกขั้นหนึ่งคือประเมินในเชิงของคุณภาพ การประเมินแบบที่วัดปริมาณ แอนติบอดีทั้งหมดนะครับเป็นการวัดในเชิงปริมาณ นะครับ แต่ในปริมาณเนี้ยเราอาจจะมีทหารเป็นร้อยๆเลยนะ แต่อาจจะคนที่เป็นมีพลแม่นปืนอยู่สัก3คน
ฮะ โอเค
แค่นั้นอันนั้นก็คือการวัดในเชิงคุณภาพนะฮะ
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นการตรวจที่เราเรียกว่า neutralizing antibody เนี่ย มันก็เป็นการประเมินในเชิงคุณภาพว่าไอ้ตัว antibody ที่เรามีอยู่เนี่ย
มัน
มันมีสักกี่เปอร์เซ็นต์
ที่มันดี
ที่มันเอาไว้กำจัดไวรัสได้จริงๆ
อืมก็ควรผมว่าอย่างนี้ก็ควร
นะครับ เราไม่ได้ดูแค่จำนวนอย่างเดียวละ เราดูในเชิงคุณภาพด้วยครับ
อืม อ๋อโอเคเข้าใจครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่าให้ดูทั้งสองอย่างประกอบกัน
อืมครับ
นะครับ แล้วเราก็จะได้วางแผนชีวิตตัวเองได้ถูกนะครับ ครับผม
ก็ค่อนข้างกระจ่าง
ครับผม
ใน process ในทั้งหมดแล้วแหละว่าจะต้องทำตัวยังไงกันต่อไปในช่วงนี้ทั้งเด็ก
ครับ
วัยทำงานผู้สูงอายุอะไรอย่างนี้ก็
ครับ
ค่อนข้างได้คำตอบที่ต้องการนะครับก็ขอบคุณคุณหมอมาก
ครับ ครับผม ขอบคุณครับคุณแม็กครับ
ครับผม
ก็ถ้ามีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรอีกในอนาคตก็ผมก็ยินดีที่จะให้ความกระจ่างนะครับครับผม
ได้ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับผม
ก็ตรวจกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปลุ้นผลที่บ้านกัน นะฮะเดี๋ยวทางแลบจะส่งอีเมลไปให้นะครับว่าผลตรวจของเราเป็นยังไงมีภูมิเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็ได้รับ เรียกว่าไงได้รับสาระได้รับข้อมูลดีๆจากคุณหมอมากๆนะครับช่วย ตอบคำถามที่สงสัยในใจมานานทีเดียวนะฮะก็ สำหรับใครที่สนใจนะฮะอยากจะมาตรวจภูมิก็มาได้นะครับที่นะฮะที่บริษัท atgenes นะครับอยู่ตรงพุทธมณฑลสาย1นะฮะใกล้ๆนะครับ ทำการนัดหมายมาล่วงหน้ามาได้เลยสะดวกสบายนะครับ ก็กลับมารอลุ้นผลตรวจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ได้ผลตรวจมาแล้ววันนี้นะครับ ผลตรวจภูมิคุ้มกันโควิด -19 ของผมนะฮะหลังจากฉีดแอสตราเซเนกา2เข็มไปแล้วเป็นเวลา3เดือนนะฮะ อยู่ที่ 170.39 BAU นะครับต่อ ml นะฮะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าไอ้ค่า BAU ต่อ ml เนี่ยมันคืออะไรก็คือเขาบอกว่าเป็นค่าให้ใช้ค่าเนี้ยเป็นค่ากลางในการเทียบหน่วยวัดของทั้ง ค่าวัดภูมิคุ้มกันนะฮะ เพราะว่าแต่ละสถาบันก็จะมีวิธีตรวจที่แตกต่างกันนะฮะหน่วยก็จะได้แตกต่างกันก็จะมี BAU ต่อ ml แล้วก็เป็นหน่วย U ต่อ ml นะฮะ U ต่อ ml กับ BAU ต่อ ml เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันนะฮะก็คือถ้าเกิดอยากรู้ว่า เรามีค่า BAU ต่อ ml เท่าไหร่ถ้าเราได้ผลเป็นค่า U ต่อ ml มาให้เอามาคูณ .972 นะฮะเราก็จะรู้ว่าเราได้ค่า BAU ต่อ ml เท่าไหร่นะฮะซึ่งผมอยู่170เนี่ยมันก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกับค่า U ต่อ ml ส่วนอีกค่าหนึ่งเนี่ยที่คนจะเจอกันเยอะก็จะเป็นค่า au ต่อ ml นะฮะซึ่งตัวเลขมันจะเป็นแบบหลักพันหลักหมื่นอะไรเงี้ย ซึ่ง ถ้าเราได้ค่า au ต่อ ml มาอยากรู้ว่าเราได้กี่ BAU ต่อ ml ก็ให้เอามาคูณ .143 นะฮะ ตัวนี้คือผมไปหามาใน Twitter เขามีบอกวิธีคำนวณมาผมก็เลยลองมาคำนวณดูคร่าวๆนะฮะหรือง่ายๆก็คือถ้าเราได้ค่า U ต่อ ml หรือ BAU ต่อ ml มาเนี่ยก็เอาไปคูณ7โดยประมาณนะฮะเราก็จะได้ค่า au ต่อ ml นะฮะซึ่งค่า 39 ผมเนี่ยลองไป เทียบเป็น au ต่อ ml อยู่ที่ประมาณ 1,190 นะฮะโดยประมาณนะครับ ถ้าถามว่าเยอะไหมก็ถือว่ามีภูมิแต่ก็ไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างมากมายนะฮะก็ เคยดูคลิปหลายๆคนมาเขาก็บอกว่าถ้าค่านี้มันเกิน840ก็สามารถคุ้มกัน delta ได้ระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้มันมีโอไมครอนเข้ามาแล้วนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าต้องเท่าไหร่ถึงจะกันได้ระดับไหนอะไรนะเพราะเขาบอกมันหลบภูมิได้ค่อนข้างดีตัวนี้ สำหรับค่านะฮะคนได้ค่า IgG มาเนี่ยเอาง่ายๆคือถ้าเกิดน้อยกว่า 25.6 แปลว่า ภูมิคุ้มกันต่ำนะครับ ถ้าอยู่ระหว่าง 25.6 ถึง 35.2 แปลว่าไม่ชัดเจน ส่วนมากกว่า 35.2 เนี่ยแปลว่ามีภูมิคุ้มกันนะครับซึ่งอาจจะมาจากการที่เคยติดโควิดมาแล้วหรือว่าได้รับการฉีดวัคซีนมานะครับ ต่อไปที่ตัวที่2คือค่า NT antibody นะฮะตัวนี้ ค่าที่ได้เนี่ยมันก็จะมี เป็นเปอร์เซ็นต์เทียบออกมานะฮะก็ถ้าน้อยกว่า 20 เนี่ยแปลว่าไม่พบภูมิตอบสนองต่อการติดเชื้อที่สามารถยับยั้งไวรัสเข้าสู่เซลล์ได้นะครับก็คือถ้าต่ำกว่า 20 เนี่ยก็แปลว่าไม่มีภูมิแล้วยับยั้งอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าอยู่ระหว่าง 20 ถึง 35 แปลว่าไม่ชัดเจนถ้าเกิน 35 เนี่ยก็แปลว่ามีภูมิคุ้มกันตอบสนองต่อการติดเชื้อที่สามารถยับยั้ง ไวรัสเข้าสู่เซลล์ได้นะครับผมตัวนี้เราได้อยู่ที่ 54.87 นะฮะ ถามว่าเยอะไหมก็เรียกว่ากลางๆเลยฮะเพราะว่ามันมีคนได้ตั้งแต่ 50 60 70 80 90 จนถึงแบบ 99 อะไรประมาณนั้นไปเลยนะฮะซึ่งน้องผมเนี่ยก็ไปฉีด moderna เข็ม 3 มาแล้วจากซิโนฟาร์ม 2 เข็มก่อนก็ได้ค่าขึ้นไปเป็นแบบ NT เนี่ย90 กว่าเลย IgG นี่ 30,000 กว่าอะไรเงี้ย ซึ่งพอผมมองได้ค่าตัวเองมาแล้วก็เลย เรารีบไป boost ดีกว่านะครับเราได้คิวของ moderna มาเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการเลื่อนคิวเลย แล้วก็ตอนนี้ผมก็ไป boost มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่เห็นค่าของตัวเองแล้วก็เกิดความน้อยนิดๆเพราะว่าโอไมครอนมันก็จ่อเข้ามารอบทิศทางแล้วใกล้เข้ามาจริงๆแล้วอะไรเงี้ยฮะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับอยากไปตรวจภูมิคุ้มกันโควิด -19 เหมือนผมนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับผมพร้อมกับโค้ดลดราคานะฮะซึ่งสามารถนำไปลด ได้ 5% นะครับในการจองแพ็กเกจในการตรวจต่างๆนะครับผม เราจะได้เรียกว่ายังไงอ่ะอุ่นใจมั่นใจไปเลยว่าที่เราฉีดมาเนี่ยหรือว่าจะไปฉีดจะไป boost เนี่ยเรามีภูมิเหลือเท่าไหร่แล้ว ถึงเวลาต้อง boost หรือยังโดยเฉพาะ ที่คุยกับคุณหมอตอนต้นมานะที่บอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยภูมิจะตกเร็วนะครับผม หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเด็กๆนะฮะที่กำลังจะต้องกลับไปโรงเรียนกันแล้วเนี่ย เขามีภูมิกันหรือยังเขา มีภูมิระดับแค่ไหนเราต้องกระตุ้นหรือต้องฉีดอะไรไหม ซึ่งผมก็ได้พาลูกพาเบลล่าไปฉีดซิโนฟาร์มมา2เข็มเหมือนกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ย เราจะไปตรวจภูมิคุ้มกันโควิด -19 ด้วยกันเลยนะครับว่าผมหลังจากที่ boost moderna เข็ม3ไปแล้ว1เดือนแล้วก็เบลล่าฉีดซิโนฟาร์ม2เข็มครบ1เดือนไปแล้วเนี่ยจะมีภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามคลิปของเรานะฮะวันนี้ก็ค่อนข้างยาวแล้วก็ค่อนข้างซีเรียสนิดนึงแต่ก็เป็นประเด็นที่ผมอยากจะรู้แล้วก็สงสัยมาเป็นเวลานานเหมือนกันนะครับ ไม่รู้จะไปถามใครก็ต้องมาถามคุณหมอมาเจอด้วยตัวเองอย่างนี้แหละครับมาคุยด้วยตัวเองจะได้รู้แล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมบ๊ายบาย